ผู้ใด เด็กน้อยทางใดล่ะพี่น้องหลงมานี่ ฮะ เด็กน้อยมาแต่ไสล่ะพี่น้อง หลงมาแต่ไส ลูกผู้ใดล่ะบาด ลูกเต้าเหล่าไผล่ะบาดนี่ ฮะ เอา เกิบก็บ่ใส่ ใส่เสื้อชุดกีฬาอยู่จ้า กางเกงวอร์มขายาว มาแต่ไสลูก มาแต่ไส ฮะ ลูกผู้ใด เอา เว้าก็บ่เป็นบาดนี่ สิฮู้เรื่องบ่ล่ะพี่น้อง สิไปส่งพ่อส่งแม่เขาแนวใดนี่ เอ้า สิไปไสล่ะ สิไปส่งถืกบ่นี่ เด็กน้อยประมาณ 6 ปี 7 ปีล่ะจ้ะ เข้าโรงเรียนก็สิ ป.1 นั่นล่ะ <laughs> เอ้า เว้าบ่เป็นจ้า ถามก็บ่ปาก เว้าบ่เป็นพี่น้อง ถามก็บ่รู้เรื่องนี่ ลูกไผนี่ มักหมาคัก จับไปเบิด มันสิกัดเด้บักหล่าหมานั่น ลูกผู้ใด ฮะ เอ้า โอ้ย จักลูกไผน้อพี่น้องเอ้ย พู้น โอ้ย จักลูกผู้ใด พวงมาแต่ไสล่ะ บ่แม่นแล้วบ่ อยู่ซื่อก็เต้น โอ้ย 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 มันค่อยสิไปถามเพิ่นเด้อ ลูกผู้ใดสิเอาไปส่งเฮือนส่งบ้าน เออ ป่านนี้พ่อแม่ก็สิหาซอกแล้วล่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย นอนๆๆ